สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาประกาศ รับซื้อเหรียญ แบบนี้ ราคา 300 บาทถึง 500 บาท เป็นแบบไหนไปรับชมกัน เหรียญแรกที่ เราประกาศรับซื้อนะครับ ก็เป็น เหรียญ10 บาท2สี นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็น รุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 เหรียญที่เรารับซื้อไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับ ต้องเป็นเหรียญ แปลก ต้องเป็นเหรียญหายาก ถ้าหาง่าย เราก็ไม่ซื้อ เราก็หาเอง แต่ละวันแต่ละวันเราก็ แลกเหรียญมาคัด นะครับ แลกครั้งหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท เหรียญรวม 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ก็มาคัด แต่เหรียญนี้ เราซื้อมา ในราคา 300 บาท ถ้าสวยๆเราก็จะซื้อ ที่ 500 บาท เหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2535 พิเศษแบบไหนนะครับก็ไปชม เหรียญนี้เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2535 เนี่ย แบบนี้จะหายาก ยากมาก เราถึงประกาศรับซื้อ เพราะว่าเราหาไม่เจอ อยากได้ ก็เลย รับซื้อ ก็มี FC นำมาขาย ในราคา 300 บาท เป็นแบบไหนไปรับชมกัน หมุนไปด้านหน้า เกือบขวางนะครับ เป็นพระเศียรเอียง จับ รูปวัดตรงขึ้นแล้วก็หมุน เกือบขวาง นะครับ ถ้าจับพระบรมรูปตรงขึ้นแบบนี้ หมุนไป ด้านหลังก็เป็นวัดเอียง เกือบขวางเช่นกัน ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เราก็รับซื้อ300เช่นกันซื้อมานะครับ ซื้อมา300เช่นกัน ก็เป็นพระเศียรขวาง กาญจนาขวาง นะครับ สองเหรียญนี้ ซื้อมาในราคา600 บาท ใครมีแบบนี้ ส่งมาขายได้นะครับ ต้องเป็นชนิด10 บาท เท่านั้น ชนิด1 บาทเราก็มีเยอะ ชนิด5 บาทเราไม่มีใครก็ไม่มี นะครับชนิด5 บาท ครับก็ ก่อนจากกันคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ